คนเลาะฟ้า
ท่ามกลางเสียงเสียดสีของลำไม้ไผ่ที่ต้องลมและแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเหนือยอดต้นไม้ใหญ่นางเกลี้ยงนั่งอยู่บนนั่งห้างของตนเองบนต้นไม้สูงบนใบหน้าของนางบ่งบอกถึงความที่เหนื่อยล้าแต่ดวงตาคมกริบดังเยียวกลับจับจ้องมองไปในความมืดรอบๆตัวในมือกำปืนลูกซองยาวเอาไว้แน่นเตรียมพร้อมรอให้สัตว์ป่าเดินผ่านเข้ามาก็จะยิงได้ทันทีหญิงไม้วัยสามสิบกลางๆผู้มากด้วยประสบการณ์ในการล่าสัตว์ป่าที่สืบทอดมาจากพ่อก่อนหน้านั้นเมื่อสามปีก่อนผู้เป็นผัวก็คือพรานด่วนได้เป็นไข้ป่าตายไปกระทันหันทิ้งไว้เพียงแค่นางกับลูกชายอีกสองคนที่นางเกลี้ยงต้องจับปืนเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงลูกอีกครั้งหนึ่งนางเองก็เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่เป็นพรานล่าสัตว์มีประสบการณ์ในการใช้อาวุธปืนอย่างช่ำชองและรอบรู้เรื่องสัตว์ป่านานาชนิดในผืนป่าแห่งนั้นเป็นอย่างดีท่ามกลางข่าวข่าวที่มีเสือออกมาฆ่าคนตายไปแล้วสองคนแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นางหวาดกลัวจนไม่สามารถเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์ป่าได้ขณะที่กำลังสอดสายสายตามองหาสัตว์ป่าตามที่ต้องการจู่ๆก็ได้ยินเสียงคลางของเสือดังแว่วเข้ามาเจ้าของเสียงน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นั่งห้างของนางมากนักเมื่อลองนั่งฟังเสียงคำรามเบาๆนั่นอยู่ครู่หนึ่งก็พอจะจับสังเกตได้ว่ามันไม่น่าจะเป็นเสียงของเสือโดยธรรมชาติเพราะเหมือนว่ามันจะแฝงไปด้วยพลังอาคมที่นางเองก็มีวิชาอาคมสืบทอดมาจากพ่อของตนเองอยู่บ้างและได้ยินเรื่องราวของเสือสมิงมามากมายรวมทั้งข่าวที่มีพรานถูกเสือฆ่าตายไปในช่วงนี้มันยังกัดกินเนื้อหนังของเหยื่อจนหมดเหลือแต่โครงกระดูกทิ้งเอาไว้ให้พรานคนอื่นไปพบเจอไอ้ลายตัวนี้มันก็น่าจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วผืนป่าที่มีเสียงจิ้งหรีดเลไลส่งเสียงกรีดร้องดังละงมจู่ๆมันก็พากันเงียบสนิทไปจนหมดเหมือนว่ามันจะรู้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกำลังจะเกิดขึ้นเสียงคำรามที่แผ่วเบามันเริ่มได้ยินชัดมากขึ้นเหมือนว่ามันกำลังจะใกล้เข้ามาที่นั่งห้างของนางเกลี้ยงแม้ว่าจะเป็นหญิงที่มีจิตใจห้าวหาญแต่ก็นึกหวั่นไหวไม่น้อยเมื่อคิดว่ามันอาจจะเป็นเสือสมิงจนเสียงร้องคำรามของมันดังใกล้เข้ามาจู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องของคนที่แหกปากร้องดังลั่นเหมือนว่าจะเจ็บปวดสุดชีวิตแล้วก็เงียบหายไป นางเกี้ยงจับปืนของตนเองเอาไว้แน่นนั่งเงียบอยู่บนนั่งห้างเพราะไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกไปจนถึงเกือบตีสามเหตุการณ์ถึงได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งเสียงจิ้งหรีดเลไลเริ่มส่งเสียงร้องดังละงมสัตว์ป่าที่หายเงียบไปเริ่มพากันออกมาหากินจนมีหมูป่าตัวขนาดพอเหมาะเดินผ่านเข้ามาใต้นั่งห้างนางเกลี้ยงก็เลยยกปืนของตนเองยิงทันทีได้หมูป่าไปตัวหนึ่งก่อนที่ฟ้าจะสางรุ่งเช้าก็รีบปีนลงมาแบกเอาหมูป่าตัวพอเหมาะนั่นใส่บาแล้วก็เดินออกไป ระหว่างทางที่ตรงไปบริเวณที่มีเสียงร้องของพรานคนเมื่อคืนนี้ก็ไปเจอกับร่างของพรานคนหนึ่งน่าจะเป็นพรานที่อยู่คนละหมู่บ้านกันสภาพที่ลำคอนั้นถูกคมเขี้ยวของเสือกัดขย่ำเป็นรูขนาดเท่านิ้วก้อยอยู่สองรูจนเป็นแผลฉีกขาดส่วนเครื่องในนั้นถูกควักออกมาหายไปจนหมดสะโพกถูกกัดกินเนื้อหนังหายไปซีกหนึ่งดวงตาของพรานที่กลายเป็นเหยื่อให้กับเสือยังลืมตาโพลงอยู่แบบนั้นด้วยอาการตกใจสุดขีดนางเกลี้ยงรู้อยู่แล้วว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรีบสาวเท้าออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีเพราะคิดว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันอาจจะดักซุ่มรออยู่แถบนี้เพื่อกินเหยื่อของมันให้หมดสามวันระหว่างที่นางเกลี้ยงพักอยู่ที่หมู่บ้านยังไม่ได้ออกไปล่าสัตว์ป่าอีกครั้งก็ได้ยินข่าวว่ามีพรานในหมู่บ้านถูกเสือฆ่าตายไปอีกคนสภาพของศพก็ไม่ต่างอะไรกับรายที่ผ่านๆมาแต่ว่าเหยื่อทุกรายของมันจะถูกกัดกินเนื้อหนังไปไม่มากก็น้อยก็มีพรานและชาวบ้านไปพบและนำเอาร่างของคนตายกลับออกมาจากป่าซะก่อนมันก็เลยต้องตามล่าหาเหยื่อรายใหม่ต่อไปหลังจากที่นางเกลี้ยงหยุดเข้าป่าไปร่วมสิบกว่าวันเพราะว่าได้หมูป่าไปเก็บไว้เป็นเสบียงให้ลูกได้กินอยู่ได้หลายวันทีเดียวก็ถึงเวลาที่นางจะต้องแบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปอีกครั้งระหว่างเดินเท้าเข้าไปยังผืนป่านางก็ไปเจอกับศพของพรานอีกรายกลางลำห้วยทำให้นางต้องรีบสาวเท้าออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีและรีบล้วงเอากระสุนเงินลงอาคมของพ่อที่ทิ้งเอาไว้ให้ออกมาจากย่ามยัดใส่ในลำกล้องเพื่อความไม่ประมาทหากว่าต้องเจอกับไอ้ลายเสือสมิงระหว่างทางเข้าและรีบสาวเท้าตรงไปบริเวณถ้ำที่อยู่เหนือน้ำขึ้นไปร่วมสามกิโลเมตรเพราะก่อนหน้านั้นนางเคยเข้าไปเจอกับพระธุดงค์เฒ่าที่ท่านเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในถ้ำนั่นเมื่อไปถึงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับหลวงตาท่านได้ฟังและเหมือนว่าหลวงตาท่านจะรับรู้ได้ด้วยจิตของท่านอยู่ก่อนแล้วจึงได้ล้วงเอาลูกสะกดเสือสมิงที่อยู่ในย่ามซึ่งเป็นก้อนหินสีดำกลมๆที่ถูกห่อหุ้มเอาไว้ด้วยด้ายแดงร้อยแปดเส้นหลวงตาท่านได้บอกกับนางเกลี้ยงว่าหากได้ยินเสียงว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันหัวเราะออกมา ก็ให้บีบลูกสะกดลูกนี้เอาไว้ให้แน่นมันจะเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาให้เห็นและจะทำให้พลังอาคมของมันลดน้อยถอยลงไปมากถึงจะสามารถฆ่ามันได้ด้วยกระสุนเงินลงอาคมที่นางมีอยู่ก่อนแล้วหากว่ายังไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้หลวงตาท่านก็ได้ยื่นเอาหุ่นปั้นเสือตัวสีดำสนิทที่ปั้นขึ้นมาจากเถ้ากระดูกของผีตายโหงลงอาคมปลุกเสกเอาไว้อย่างเข้มขลังและเคลือบเอาไว้ด้วยยางไม้สีดำพิเศษให้นางเกลี้ยงพกติดตัวเอาไว้ด้วยมันจะช่วยชีวิตของนางเอาไว้ได้ในยามฉุกเฉินหลังจากที่กราบลาหลวงตาออกมาแล้วนางเกลี้ยงก็ได้รีบสาวเท้าออกไปจากปากถ้ำนั่นทันทีเพื่อไปหาที่มัดห้างดักยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการแต่หากว่าเจอเหตุการณ์ที่เสือสมิงโผล่ออกมาซะก่อนก็คงไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ต้องต่อสู้กันในที่สุดนางสาวเท้าเดินพ้นออกมาจากถ้ำของหลวงตาร่วมสามกิโลเมตรเห็นว่าไกลมากพอที่เสียงปืนจะไม่สามารถรบกวนการทำสมาธิของหลวงตาได้ถึงได้ตั้งใจจะมัดนั่งห้างขึ้นที่ริมหนองน้ำใกล้ๆนั่นเพราะคิดว่ายังไงเสียสัตว์ป่าก็ต้องพากันลงมากินน้ำระหว่างที่กำลังหาตัดไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้างก็ปรากฏร่างของชายชราวัยร่วมๆเจ็ดสิบปีที่มีรูปร่างผอมสูงแต่ดูกระฉับกระเฉงแบกเอาหมูป่าตัวพอเหมาะใส่บามาด้วยเดินอยู่คนละฝั่งหนองกันกับนางเกลี้ยงที่กำลังตัดท่อนไม้อยู่แต่จู่ๆสายตาของนางเกลี้ยงก็มองเห็นเงาของชายชราที่อยู่ในน้ำนั่นมันไม่ใช่ร่างของคนแต่มันเป็นเงาของเสือโคร่งลายพาดกรที่กำลังคาบหมูป่าเอาไว้ในปากนางเกลี้ยงรู้ได้ทันทีว่านั่นคือเสือสมิงรีบวางมีดที่ตัดเอาท่อนไม้ไว้แล้วก็คว้าปืนของตนเองยกขึ้นมาหันปลายกระบอกปืนไปที่ร่างของชายชราแล้วก็สับไกทันทีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นกระสุนเงินอาคมที่บรรจุไว้ในลำกล้องก็พุ่งแหวกอากาศเจาะฝังเข้าไปที่หัวไหล่ของมันทางด้านขวาจนร่างของชายชราถึงกับเซถลาล้มลงไปก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมาจ้องเขม็งมาที่นางเกลี้ยงร่างที่เห็นว่าเป็นชายชราเมื่อครู่มันกลับกลายเผยร่างออกมาเป็นเสือสมิงเต็มตัวพร้อมกับแหกปากร้องคำรามลั่นแม้จะมีเลือดสีดำข้นไหลออกมาจากหัวไหล่ทางด้านขวาของมันแต่ก็ไม่สามารถจะทำให้มันหยุดยั้งได้ไอ้ลายเสือสมิงพุ่งกระโจนวิ่งอ้อมหนองหมายจะพุ่งเข้ามาขย่ำนางเกี้ยงให้เป็นเหยื่อแทนหมูป่าที่คาบมา นางเกลี้ยงเรียบล้วงเอาก้อนหินสีดำที่พันเอาไว้ด้วยด้ายแดงร้อยแปดเส้นที่หลวงตาท่านได้มอบเอาไว้ให้ รอจังหวะจนไอ้ลายเสือสมิงนั่นพุ่งกระโจนเข้ามาเกือบถึงตัวมันก็ได้หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นก่อนจะบอกว่าเจ้าต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับข้าในวันนี้ทำให้นางเกลี้ยงได้โอกาสบีบก้อนหินนั่นสุดแรงจนก้อนหินสีดำนั่นแตกละเอียดเกิดเป็นแสงสีเขียวฟุ้งกระจายออกมาก่อนที่ร่างของเสือสมิงจะพุ่งเข้ามาถึงตัว นางเกลี้ยงก็กระโจนหลบออกไปซะก่อนรอดพ้นจากคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันออกไปอย่างหวุดหวิดดวงตาที่แดงฉานของไอ้ลายเสือสมิงเมื่อครู่จู่ๆก็ดับวูบเหลือเป็นเพียงแค่สีเหลืองอำพันเหมือนกับเสือทั่วๆไปเมื่อรู้ว่าพละกำลังของตนเองเริ่มลดน้อยถอยลงไอ้ลายเสือสมิงก็ยังไม่ยอมง่ายๆมันหันขวับกลับไปหานางเกลี้ยงแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่อีกครั้งกรงเล็บของมันตบจนร่างของนางเกลี้ยงกระเด็นออกไป แล้วก็เตรียมจะพุ่งเข้าไปขย่ำซ้ำแต่จู่ๆก็เกิดมีควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากย่ามของนางประทะเข้ากับร่างของไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าปรากฏร่างเป็นเสือสมิงอาคมร่างดำสนิทใช้กรงเล็บตะปบกระชากเอาหัวของเสือสมิงเฒ่าเข้าไปแล้วก็ฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอของมันขย่ำสุดแรงฉีกกระชากเอาเนื้อหนังที่ลำคอของมันออกมาเป็นแผ่นเวอะวะเลือดสีดำสนิทพุ่งกระจายออกมาเต็มพื้นก่อนที่เสือสมิงดำจะเหวี่ยงเอาร่างของไอ้ลายเสือสมิงเฒ่ากระเด็นกลิ้งออกไปไกลร่างของมันกลิ้งคุกกับผืนดินจนฝุ่นตลบแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าหาไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าโดยความรวดเร็วโดยที่มันไม่ทันได้ตั้งตัวใช้กรงเล็บตะปบกดร่างของมันเอาไว้แน่นกับพื้นแล้วก็ฝังคมเขี้ยวเข้าที่คอหอยของมันกัดกระชากออกมาจนขาดสะบั้นไอ้ลายเสือสมิงถึงกับตาลุกโพงแหกปากร้องพงาบพงาบแต่ไม่มีเสียงออกมาเลือดสีดำสนิทพุ่งออกมาจากบาดแผลที่ลำคอจนดำสนิททั่วผืนดินก่อนจะถูกเสือสมิงดำขย่ำซ้ำอีกครั้งแล้วก็เหวี่ยงร่างของมันกระเด็นตกลงไปอยู่กลางหนองน้ำเห็นร่างของไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าทุลนทุลายกระเสือกกระสนจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำแต่มันไม่สามารถจะทำได้ร่างของมันจมดิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำมีแต่ฟองอากาศพุ่งพรวดพรวดขึ้นมาเพียงไม่นานทุกอย่างก็เงียบสนิทร่างของไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าก็จมหายไปในที่สุดนางเกลี้ยงรีบลุกขึ้นสำรวจดูตนเองพบว่ามีบาดแผลถูกกรงเล็บของไอ้ลายเสือสมิงที่หัวไหล่มีเลือดไหลแดงฉานออกมาแต่ไม่สาหัสอะไรมากนักพอจะช่วยเหลือตนเองได้ส่วนเสือสมิงดำก็หายวับไปไม่เหลือแม้แต่หุ่นปั้นคิดว่าหลังจากจบภารกิจแล้วหลวงตาท่านคงจะเรียกกลับไปนางมองลงไปที่หนองน้ำนั่น จู่ๆร่างของไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าก็ลอยเคว้งขึ้นมาแต่ว่าร่างของมันนั่นไร้ลมหายใจไปแล้วมีเพียงแค่เลือดสีดำสนิทที่ลอยปะปนผืนน้ำจนดำไปทั่วนางรีบเดินไปเก็บปืนคู่กายของตนเองและก็มีดและรีบสาวเท้าออกไปจากผืนป่าบริเวณนั้นทันทีมุ่งหน้ากลับไปที่หมู่บ้านเพราะตนเองยังบาดเจ็บอยู่หลังจากที่เสือสมิงเฒ่าแห่งผืนป่าหมากเป้งถูกฆ่าตายชาวบ้านก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ไว้พบกันใหม่ <laughs>